สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับ เหรียญพระปฏิมากรครับ วัดมงคลบพิตรครับ จังหวัดอยุธยาครับศรีอยุธยาครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิญญาณนะครับ รับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ พระองค์พระปฏิมากรครับ วัดมงคลบพิตรครับ ท่านต้องดูดีนะครับ ของเลียนแบบมีเยอะนะครับ มันเลียนแบบมาครับ ตั้งแต่ปีสามห้าสามหกมันเลียนแบบหน้าตาเหมือนครับ แต่รายละเอียดมันไม่ได้ครับ รายละเอียดมันไม่ได้ครับ ความคมชัดมันไม่ได้ครับ มันถอดพิมพ์ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ อย่างนี้ไม่ถอดนะครับ ดูชมนะครับ ดูชมครับ เส้นต่างๆนี่ครับ เส้นรอยริ้วนี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ อันนี้แง้มเล็กน้อยครับ อันนี้เป็นเส้นคู่นะครับ ดูและชมครับ ดูเป็นองค์ประกอบครับ ดูและชมความคมชัดลึกเท่านั้นแหละครับ ความคมชัดครับ ไม่บวมเบอร์นะครับ เหรียญนี้ครับ นี่ครับ ดูลายนิ้วมือต่างๆครับ เช่นกำไลข้อมือข้อเท้านี่ครับ ครับ ชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ นิ้วเขาจะมีเส้นตกนะครับ ปลายนิ้วนี่ครับ เห็นไหมครับ จากปลายนิ้วชี้นะครับ จะมีเส้นไหลลงมานะครับ ตกลงมาครับ ย้อยลงมาครับ บางๆครับ พอสังเกตได้นะครับ ถ้าไม่มีเส้นนี้วางเลยครับ จบครับ ครับ นี่ดูครับ เห็นไหมครับ ผมถ่ายท่านดูชัดๆนะครับ ชี้ให้ท่านชัดๆครับ แล้วดูด้วยครับ นี่ครับ แง้มครับ แง้มเล็กน้อยครับ นี่เป็นเส้นคู่ครับ สวยครับ หน้าตาตรงนี้ครับ ปากตรงนี้นะครับ เป็นติ่งนะครับ มีติ่งเล็กๆครับ ปลายริมฝีปากล่างนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ แล้วหูต้องเชื่อมนะครับ เชื่อมเก่าเชื่อมใหม่ท่านต้องดูด้วยครับ โลหะเก่านี้ครับ ร้อยปีกว่าครับ ร้อยปี ร้อยก็หกปีแล้วครับ ร้อยปีเศษนะครับ เหรียญต้องโลหะเขาจะต้องเก่ามีความเก่านะครับ เป็นสีกาแฟนะครับ สีกาแฟเข้มๆนะครับ ครับ ไม่ใช่สีที่ไปอบน้ำยานะครับ ดูครับ ดำๆแดงๆเทาๆนะครับ ระวังนะครับ ของเหรียญเก๊นะครับ หูเขาจะเชื่อมนะครับ เชื่อมแบบบัดกรีแบบโบราณครับ ครับ บัดกรีแบบโบราณครับ ครับ ใช้ตะกั่วหัวแรงครับ บัดกรีครับ ผมเกิดทันครับ ผมเคยเห็นเขาทำหม้อน้ำครับ บัดกรีหม้อน้ำต่างๆ เขาก็บัดกรีอย่างนั้นนะครับ หม้อน้ำรถยนต์นะครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ เส้นรัศมีต่างๆต้องมีนะครับ เป็นองค์ประกอบท่านเห็นไหมครับ รัศมีครับ พอเห็นนะครับ แต่มันละเอียดครับ ละเอียดครับ ครับพระปฏิมากรครับ มงคลบพิตรครับ วัดมงคลบพิตรอยุธยาครับ สองสี่หกศูนย์นะครับเหรียญนี้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับเห็นไหมครับรัศมีเหรียญครับ ท่านต้องดูให้ออกนะครับรัศมีเนี่ยครับ มันจึงจะปลอดภัยในการสะสมนะครับเพราะเหรียญปั๊มกระแทกครับ ครับดูครับดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ผมพยายามหามุมกล้องแสงให้ท่านชมนะครับ ให้ท่านพิจารณานะครับให้ท่านใช้สติปัญญาในการพิจารณาด้วยกันครับ พิจารณาไปด้วยกันครับทำความเข้าใจด้วยกันครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่นี่หน้าตาต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับคมคมชัดลึกครับไม่ล้มเบอร์นะครับไม่บวมไม่บี้ไม่แบนนะครับ ครับนิ้วมือต่างๆครับเห็นไหมครับนี่ชี้นี่ครับ ก็จะมีเส้นน้ำตกครับไหลลงบางๆนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่มีเส้นนี้เลิกเลยครับหน้าตาไม่เป็นอย่างนี้ครับตรงนี้นะครับจะเป็นติ่งแหลมๆติ่งเล็กๆครับใต้ริมฝีปากล่างครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ชมอย่างเข้าใจและดูอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับ ท่านจึงได้พระแท้ครับพระพระนี่มันมีเก๊ครับ ตั้งแต่ปีสามห้าสามหกมันถอดพิมพ์ได้หน้าตาได้ครับ แต่รายละเอียดมันเก็บไม่ได้ครับ ท่านต้องชมไปพร้อมๆกับผมครับและทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมันใช่หรือไม่ พิจารณาด้วยครับ ด้วยสติและปัญญาของท่านเองนะครับ จึงจะได้พระแท้ครับ ขออภัยครับคุณแก่ครับ อายุแปดสิบแล้วครับ เห็นไหมครับ ลายๆครับ ถ้าไม่มีสิ่งนี้เลิกเลยครับ ครับหน้าตาต้องเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับถุ่มนี้ครับ หน้าตาต้องเป็นอย่างนี้ครับคมชัดลึกครับไม่บี้ไม่แบนครับ ครับ ไม่เป็นเป็นผ้าถอดนะครับไม่ใช่ผ้าถอดนะครับองค์นี้ครับ เป็นผ้าต้นฉบับครับปั๊มครับ หูเชื่อมครับนี่ครับหูเชื่อมครับ ดำนี่ไม่ดำเมี่ยมนะครับไม่ดำแบบรุ่นสมัยน้ำยาบัดกรีใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกข้างหลังให้ท่านดูครับ เห็นไหมครับรายละเอียดครับเหรียญปั๊มครับ นี่ครับ เส้นรัศมีครับธรรมชาติของเหรียญปั๊มครับ ต้องมีอย่างนี้ทุกองค์ครับแทบทุกอาจารย์นะครับเกือบทุกอาจารย์ครับ บางองค์จะมากกว่านี้เยอะแยะเลยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ จึงจะได้พระแท้ครับ ครับ พิจารณาด้วยกันนะครับพิจารณาละเอียดครับ นี่ครับเส้นนี้ลายๆครับท่านดูนะครับถ้าไม่มีเส้นนี้เลิกเลยครับ หน้าตาไม่เป็นอย่างนี้ก็เลิกเลยครับเห็นไหมครับตุ่มนี้ครับ ผมจะแยงแสงให้เห็นนะครับ ให้ท่านพิจารณาอย่างมีสติและมีสติ มีสติก่อนจ่ายสตังค์นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับหูเชื่อมครับ เชื่อมเก่าครับเชื่อมเก่าเครื่องหมายต้องดูให้ออกเลยนะครับ เขาจะจะมีขาวขาวทองทองนะครับ ครับน้ำยาเขานะครับสมัยก่อนนี้ครับเขาจุ่มน้ำครับ จุ่มไอ้นี่น้ำกรดครับใช้หัวแรงบัดกรีครับ ไม่ใช่ปัจจุบันนี้ใช้บัดกรีไฟฟ้านะครับ ครับดูดีๆนะครับดูอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เหรียญต้องคมชัดด้วยอย่างนี้นะครับถึงจะใช่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนี่ครับเส้นนี้ครับสำคัญนะครับมันย้อยมันบางๆครับ มันถอดยังไงก็ถอดไม่ได้หรอกครับ นอกจากมันขีดเกามันก็ชัดนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับดูครับ มาชมด้านหลังกันครับ ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเหมือนสายล่อฟ้านะครับเขาจะผ่านร่องตรงนี้นะครับ อุณหลมบนนี้ครับตรงนี้เขาจะไม่ติดนะครับเขาจะมีเส้นตรงนี้เขาจะมีเส้นผ่านนะครับ ผ่านไปนี่นะครับ เหมือนสายล่อฟ้านะครับ เหมือนสายฟ้าแลบแบบครับดูครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับดูอย่างเข้าใจครับตรงนี้ก็มีสามขีดนะครับขีดชัด ที่สองแล้วอีกเส้นลายๆครับ ครับ ต้องมีครับแล้วเส้นนี้ก็ขวางนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายทำให้มุมกล้องชัดๆให้ท่านดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับให้ท่านเห็นครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความจริงหรือไม่ท่านต้องพิจารณาด้วยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะขายกล้องมุมกล้องให้ดูครับ เทียบอุณหภูมิบนนี่ครับดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเส้นสายฟ้านะ ผ่านร่องตรงนี้ครับ นี่ครับ ผ่านร่องตรงนี้ครับ ไม่ติดนะครับตรงนี้ ห่างครับแล้วมีเส้นผ่านนะครับ ลางๆครับไม่ชัดสักทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ดูง่ายนะครับดูไม่ยากครับ นี่ครับเส้นนี้ก็จะมีเส้นของขวางครับนี่ครับ ที่ข้อสำคัญที่สุดก็คือเส้นนี้ครับ มันไม่ติดเลยครับผมเจอมาหลายเหรียญแล้วครับไม่เคยติดเลยครับนี่ครับเส้นนี้ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะแสดงแสดงแสงก็ให้ท่านดูครับ ชมครับขอบเหรียญท่านต้องดูนะครับเห็นไหมครับบัตรกีครับ ขาวอมทองนะครับ สีขาวขาวอมสีทองนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เส้นนี้ก็มีความสำคัญนะครับเส้นเนี่ยครับ เส้นผ่านนี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเห็นแล้วครับนี่ครับ เส้นนี้นะครับต้องมีนะครับ ตรงนี้สามเส้นเห็นไหมครับเล็กๆนะครับ เส้นหนึ่งใหญ่เส้นหนึ่งกลางเส้นหนึ่งเล็กจิ๋วเลยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ดูให้ละเอียดนะครับเหรียญนี่ครับมันมีเก๊มานานแล้วครับ ตั้งแต่ปีสามห้าสามหกนี่ครับมันมียางซิลิโคนเข้ามาเขาก๊อปได้ครับ ก๊อปได้แค่หน้า คล้ายๆครับไม่เหมือนทีเดียวครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับเส้นนี้ครับ เส้นนี้จะมีทุกเหรียญนะครับ เป็นในพิมพ์นะครับ ไม่ใช่มาขูดเกาแต่งเอานะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับเส้นต่างๆครับดูครับ รายละเอียดครับความคมชัดลึกครับ สีเหรียญก็เช่นเดียวกันครับ เป็นสีกาแฟเข้มๆนะครับไม่ใช่ดำๆเงาๆข้างในเป่งๆไม่ใช่นะครับดูให้เข้าใจนะครับเหรียญเก่าเหรียญใหม่นะ มันเหรียญร้อยกว่าปีครับ กับเหรียญที่ทำสามสิบกว่าปีนี่มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มันชมได้ครับดูรู้ครับ ต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาครับนี่ครับเห็นไหมครับเส้นสายฟ้าครับเขาจะผ่านเส้นนี้นะครับ ครับมันก็ไม่เป็นธรรมชาติหรอกครับ ผมพบเจออยู่ครับหลายเหรียญครับ ครับท่านผู้มีบารมีลูกท่านเอามาให้ผม บูชานะครับถ้าท่านขอแบ่งคืนไปนะให้ผมเลี่ยมทองให้ด้วยนะครับ ให้ผมเลี่ยมทองอย่างดีนะครับ แต่ของคุณพ่อของท่านไม่แท้เนี่ย ท่านก็คงจะไม่เอาไปให้ภรรยาท่านหรอกครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเหรียญนี้สองสี่หกศูนย์นะครับ ครับเหรียญสองสี่หกศูนย์นะครับร้อยปีเศษแล้วครับดูและชมอย่างเข้าใจครับสำคัญเส้นนี้ครับ ที่ผมพูดอยู่นี้ครับ เส้นนี้ครับ ไม่ติดครับมันเป็นเหรียญนะครับไม่คือขอบซุ้มเขาก็จะล้มนะครับ เขาจะไม่ชัดอย่างนี้นะครับ ขอบเหรียญครับ ไม่ใช่ขอบตัดนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับขอบเหรียญนี่ครับขอบข้างเลยครับหน้าหลังนี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจเห็นไหมครับรัศมีปั๊มต่างๆท่านเห็นอยู่นะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจเส้นนี้สำคัญนะครับ เนี่ยสำคัญนะครับเส้นนี้ครับ เห็นไหมครับมันผ่านร่องครับ แล้วเส้นนี้สามเส้นครับเห็นไหมครับ หนึ่งสองสามเส้นเล็กๆจิ๋วๆเลยครับ ถ้าไม่ทะแยงจริงจะไม่เห็นชัดนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ สองสี่หกศูนย์ครับเหรียญนี้ครับ นี่ครับ ครับมาชมด้านข้างครับ ครับ สมัยก่อนเหรียญตัดกระบอกครับท่านดูครับเป็นหูเชื่อมครับ เชื่อมต้องดูนะครับเชื่อมใหม่เชื่อมเก่านะ ถ้าเชื่อมใหม่เนี่ยมันเป็นน้ำยาวิทยาศาสตร์ครับ เป็นใช้ไฟฟ้าบัดกรีครับแต่สมัยก่อนเขาใช้ไฟเตาครับ ครับหัวแรงครับบัดกรีครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ท่านอยากจะรู้รู้ว่าหัวแรงคืออะไรท่านไปดูร้านทำหม้อน้ำนะครับ นั่นแหละเขามีครับร้านทำหม้อน้ำรถยนต์ทุกร้านนะครับ ร้านทำหม้อหม้อสร้างหม้อน้ำทำหม้อน้ำนะครับเขาจะมีนะครับไปหาชมได้ครับตามนั้นครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ มาชมด้านหน้าต่อดีกว่าครับ ครับพระปฏิมากรครับ วัดมงคลบพิตรครับวัดท่านไม่ได้เขียนนะครับมงคลบพิตรครับ จังหวัดศรีอยุธยาครับ เห็นไหมครับ ตัวทอธงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดูดีๆนะครับ นี่ครับ เขาจะไม่ติดนะครับ หัวครับดูครับ ดูให้เป็นธรรมชาติด้วยครับ สระอูนี่ก็ต้องดูนะครับเขาย้อให้สวยนะครับ ครับ ย้อให้สวยนะครับไม่ใช่อูตรงๆนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ คลิปนี้ผมไม่ทำเกินสิบสามนาทีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมเอาสิ่งที่เป็น ประโยชน์กับทุกท่านให้ท่านได้พิจารณาครับอย่างมีสติและปัญญาของท่านเองครับคนเป็นเขามีครับเขาดูปั๊บเขารู้เลยครับเหรียญนี่แท้ไม่แท้ครับเขาจะพูดความจริงหรือไม่อยู่ที่ตัวเขานะครับ ตัวบุคคลคนนั้นครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเหรียญนี้มีก๊อปมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปีสามห้าสามหกนั้นเริ่มมีก๊อปแล้วครับแต่โลหะมันคนละชนิดครับ ครับอายุต่างกันครับ ดูนะครับ พื้นเหรียญเขาต้องเป็นสีกาแฟนะครับ เนื้อเหรียญเหรียญนะครับร้อยกว่าปีครับจะสดๆเปล่งๆไม่ได้ครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับใช่ไหมครับคมไหมครับชัดไหมครับ สวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับสวัสดีครับ